insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ความเคลื่อนไหวในการขยับหาที่ทางของสสเพื่อหาพรรคที่เหมาะกับสถานการณ์ของตัวเองในสนามเลือกตั้งครั้งหน้า ทุกคนย่อมประเมินโอกาสชนะเลือกตั้ง เพื่อพาตัวเองกลับเข้ามานั่งเก้าอี้สสในสภาให้ได้ เข้าสู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันอันตรายของนักเลือกตั้ง ต้องระมัดระวังในการดำเนินกิจกรรมทางการเมือง หากหาเสียง แจกสิ่งของจะถูกจับตาเข้าข่ายสุ่มเสี่ยงที่จะกระทำผิดกฎหมาย ขณะเดียวกัน หากสสจะย้ายพรรค ย้ายค่าย เปลี่ยนขั้ว เลือกข้างใหม่ ในช่วง หนึ่งร้อยแปดสิบ วันก่อนครบเทอมสภา โดยการลาออกจากตำแหน่งสสเพื่อหาพรรคใหม่สังกัด ก็สามารถกระทำได้ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพื่อจัดการเลือกตั้งใหม่ ทำให้พรรคการเมืองที่เปิดดีลกับสสเอาไว้ เดินหน้าได้อย่างสะดวกใจ อยู่ที่ใครจะรับเงื่อนไขใด เพราะหากสสลังเลใจ ขออยู่ในตำแหน่งให้นานที่สุด อาจทำให้พรรคการเมืองคิดหนัก เพราะต้องเตรียมแผนสำรอง วางตัวตายตัวแทน หากโดนเบี้ยวในช่วงโค้งสุดท้าย ฉะนั้น สสหลายคนที่คิดจะยื้อเพื่ออยู่ในตำแหน่งจนครบเทอม หรือจนยุบสภาอาจต้องคิดใหม่ เปลี่ยนแผน ตัดสินใจเปิดตัวกับพรรคใหม่เร็วขึ้น กรุงเทพธุรกิจรวบรวมรายชื่อสสที่มีความเคลื่อนไหวเปิดดีลย้ายพรรค ย้ายค่าย เพิ่มโอกาสให้ตัวเองกลับเข้ามานั่งในสภาในเวลานี้ เริ่มที่พรรคเพื่อไทย ซึ่งมีสสงูเห่าเป็นที่หมายปองของหลายพรรค โดยเน้นเจาะพื้นที่ภาคอีสาน พุ่งไปที่ตระกูลบ้านใหญ่ที่พอมีฐานเสียง ใช้กระสุนสู้กับกระแส ทักษิณ เสื้อแดง โดยก่อนหน้านี้มีสสงูเห่าจากค่ายสีแดง เลื้อยเข้าสังกัดพรรคสีน้ำเงินจำนวนมาก และรอย้ายออกจากพรรคเพื่อไทยมาเข้าสังกัดพรรคภูมิใจไทย อาทิ จักรพัฒน์ชัยสาร สสอุดรธานี จาตุรงค์เพ็งนรพัฒน์ สสศรีสะเกษ ธีระไตรสรณกุล สสศรีสะเกษ นิยมช่างพินิจ สสพิษณุโลก ผ่องศรีแซ่จึง สสศรีสะเกษ วุฒิชัยกิตติธเนศวร สสนครนายก สุชาติพินโย สสนครราชสีมา นอกจากนี้ยังมีกลุ่มสังกัดเด็กคุณหญิงหน่อย สุดารัตน์เกยุราพันธ์ หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย เตรียมออกจากพรรคเพื่อไทยมาเปิดตัวกับพรรคไทยสร้างไทย ประกอบด้วย นาวาเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพ สสกรุงเทพมหานคร การุณโหสกุล สสกรุงเทพมหานคร ขณะเดียวกันยังมีกลุ่มที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ แต่มีสัญญาณจะย้ายออกจากพรรคเพื่อไทย อาทิ กลุ่มสสสุรินทร์และสสนครราชสีมา หนึ่งถึงสอง เขต ซึ่งขอรอประเมินกระแสแลนด์สไลด์และเสื้อแดงในพื้นที่ก่อน หากแนวโน้มอ่อนแรงก็มีโอกาสย้ายค่าย พรรคพลังประชารัฐ แม้ลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ จะขยันลงพื้นที่ แต่กระแสของพรรคไม่บวกขึ้น แต่แนวโน้มติดลบจนยากที่จะปลุกให้กระเตื้องขึ้นมาเหมือนช่วงต้นรัฐบาล จึงทำให้สสพลังประชารัฐ คิดหนักว่าจะไปต่อกับพรรคลุง หรือย้ายออกไปรอลุ้นกระแสบวกจากพรรคอื่นโดยเฉพาะสสกรุงเทพมหานครที่ประเมินกันแล้วว่ากระแสพลังประชารัฐ กระแสบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา กระแสนายกรัฐมนตรีที่เคยช่วยเกื้อหนุนให้ชนะเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขาลงเรื่อยๆ แถมอยู่ในแดนลบ หากฝืนต่ออาจยากที่จะชนะการเลือกตั้ง ส่งผลให้สสกรุงเทพมหานครหลายราย อาทิ การกนิษฐ์ แห้วสันตติ พัชรินทร์ ซัมสิริพงศ์ ภาดาวรกานนท์ กรณิต งามสุคนรัตนา สิริพงษ์รัศมี มีโอกาสจะย้ายสังกัดใหม่ ด้านกลุ่มสสภาคใต้ ซึ่งเกือบทั้งหมดได้เป็นสสเพราะกระแสของพลเอกประยุทธ์ ถึงแม้สถานการณ์จะไม่เหมือนเดิม แต่ในพื้นที่ภาคใต้ ชื่อนายกลุงตู่ยังพอขายได้ ดังนั้นจึงขอรอลุ้นคำตัดสินปมนายก แปด ปีก่อน หากไปต่อได้ ก็ต้องรอดูอีกช็อตว่าพลเอกประยุทธ์จะไปต่อกับพรรคการเมืองไหน ส่วนกลุ่มสามมิตร สมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม สุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม อนุชานาคาศัย รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่โลโปรไฟล์ ยังซุ่มเงียบ ขอรอประเมินสถานการณ์ทางการเมือง หลังวันที่ สามสิบ กันยายนนี้เช่นกัน ยามนี้จึงเดินเกม play safe ไว้ก่อน พรรคประชาธิปัตย์ จุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าต้องออกมาส่งสัญญาณแรงถึงศิษย์เก่าประชาธิปัตย์ กระแทกไปยังพรรครวมไทยสร้างชาติ รทสชแม้พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคจะขึ้นมาเป็นผู้นำเต็มตัว แต่ก็ถูกให้ราคาว่าเป็นพรรคเฉพาะกิจ เนื่องจากพรรครวมไทยสร้างชาติเดินแรงในพื้นที่ภาคใต้ ดูดสสประชาธิปัตย์ฝ่ายตรงข้ามกลุ่มอำนาจในพรรคเข้าสังกัด แถมความไม่ลงรอยที่สั่งสมมาทำให้สสประชาธิปัตย์หลายคนอยากย้ายพรรค ที่เห็นชัดคือพื้นที่จังหวัดชุมพร ทั้งสราวุธอ่อนละไม อิสรพงษ์ มากอำไพ ภายใต้การนำของลูกหมี ชุมพลจุลไสย เตรียมเก็บข้าวของเข้าสังกัดรวมไทยสร้างชาติ เช่นเดียวกับรังสิมารอดรัศมี สสสมุทรสงคราม ที่มีแนวโน้มจะย้ายตามกันไปส่วนเด็กสายเดอะมาร์ค อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ อาทิ อันวาสาและ สสปัตตานี พินิจวิกิตเศรษฐ์ สสบัญชีรายชื่อ ก็นับถอยหลังวันอำลาประชาธิปัตย์เช่นกัน สำหรับพรรคก้าวไกลต้องยอมรับว่าในช่วงตั้งไข่ อดีตพรรคอนาคตใหม่ก่อนมาเป็นพรรคก้าวไกลที่ยอมรับปัญหาการคัดกรองคนยังไม่ดีพอ เพราะเวลากระชั้นชิดทำให้มีงูเห่าสีส้มเลื้อยออกมาให้เห็น โดยมีค่ายภูมิใจไทยเป็นสถานีต่อไป อาทิ คารมพลพรกลาง สสบัญชีรายชื่อ เอกภพเพียรพิเศษ สสเชียงราย ขวัญเลิศพานิชมาศ สสชลบุรี พีระเดชคำสมุทร สสเชียงราย จิรวัฒน์ อรัญญกานนท์ สสกรุงเทพมหานคร รวมถึงสมเกียรติถนอมสิน สสกรุงเทพมหานคร ซึ่งอยู่ระหว่างตัดสินใจระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเมื่องูเห่าสีส้มกลายเป็นบทเรียนของพรรคก้าวไกล ทำให้สนามนี้บรรดาแกนนำพรรคต้องเก็บข้อมูลผู้สมัครอย่างละเอียด ใครมีอุดมการณ์ไม่ตรงกันจะถูกคัดชื่อทิ้งทันที ด้านพรรคเล็กถูกพิษรัฐธรรมนูญบัตรสองใบ และสูตรหารห้าร้อยเล่นงาน ทำให้แตกออกเป็นสี่สาย อาทิ หนึ่ง สายพลังประชารัฐ พีรวิทย์ เลื่องลือดลภาค หัวหน้าพรรคไทยรักธรรม ขอลงชิงสสสระบุรี ดำรงพิเดช สสบัญชีรายชื่อ พรรครักผืนป่าประเทศไทย ยังไม่ชัดเจนว่าจะลงสสต่อหรือไม่ สอง สายภูมิใจไทย นันทนาสงประชา พรรคประชาภิวัฒน์ สาม สายเพื่อไทย สองพ่อลูก สัมพันธ์ ศิลัมพาเลิศนุวัฒน์ พรรคพลเมืองไทย และ สี่ กลุ่มที่ยืนยันจะทำพรรคเดิมต่อ อาทิ คทาเทพ เตชะเดชเรืองกุล หัวหน้าพรรคเพื่อชาติ ส่วนอีกราย สุรทินพิจารณ์ พรรคประชาธิปไตยใหม่ แม้พรรคจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นพรรครวมแผ่นดิน และเปลี่ยนผู้นำคนใหม่ เป็นพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยา เจ้าตัวก็ขอไปต่อกับพรรคนี้ ด้านพรรคเพื่อชาติมีการรีแบรนด์พรรคใหม่ ดันมาดามไฮ ปวิตรรัตน์ ติยภัยรัตน์ มาเป็นหัวหน้าพรรค พร้อมใช้บริการคนรุ่นใหม่ยกพรรค เนื่องจากสสของพรรคทั้งห้าคน กระจัดกระจายหาบ้านใหม่กันหมดแล้ว โดยสงครามกิจเลิศไพโรจน์ ปิยรัตน์ ติยภัยรัตน์ ลินดาเชิดชัย กลับพรรคเพื่อไทย ส่วนอารีไกรนรา เพชรวัฒน์วัฒนพงศ์ สิริกุล เข้าสังกัดภูมิใจไทย ความเคลื่อนไหวในการขยับหาที่ทางของสสเพื่อหาพรรคที่เหมาะกับสถานการณ์ของตัวเองในสนามเลือกตั้งครั้งหน้า ทุกคนย่อมประเมินโอกาสชนะ เพื่อพาตัวเองกลับเข้ามานั่งเก้าอี้สสในสภาให้ได้ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ